สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็มาในสวนอีกแล้ว นี่ เดี๋ยวไปดูกล้วยกันครับ ว่านี่มีตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ อาจจะเห็นแล้วเนาะ อันนี้เดี๋ยวตัดครับ เดี๋ยวผมตัดเอง แล้วก็กล้วยเราก็นะ มันสูงมากเลย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน มันสูงสูงมากเลยครับ กล้วยที่นี่ นี่ออกเครือแล้ว มันได้น้ำอ่ะเนาะ เนี่ยครับ เดี๋ยวคงคงตัดได้แล้วล่ะ เนี่ยพ่อก็เอาไม้มาค้ำให้แล้ว เอาถุงปุ๋ยถุงอะไรมาห่อให้ เดี๋ยวจะซื้อที่ห่อมาให้เขาครับ พอดีผมก็ลืมนะ ต้องซื้อที่ห่อมาให้เขาด้วย ก็หญ้าก็ขึ้นกันเต็มหมดเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวนะผมทำไมค์ก่อนใหม่ก่อนนะ ว่าเหน็บไว้แถวนี้มัน คือกลัวไม้เสียงมันจะแตกนะครับ ไม่น่าแตกนะอย่างนี้เนาะโอ้โหขึ้นเยอะเลย แต่ทุเรียนได้ไหม มีปลูกไว้ต้นหนึ่งครับ ลองลองเอามาปลูกดู แต่กล้วยก็โอเคครับ โอ้โห ต้นนี้ต้นน้อย งามมากเลย กล้วยจะสี แต่ <laughs> หญ้านี่ก็ขึ้นแบบนะเอ๊ะไม่ผมเนาะน่าจะโอเคอยู่ อย่างเงี้ย ถ้าไม้แตกก็ลบคลิปทิ้ง <laughs> โอ้โห หญ้าแป๊บเดียวครับขึ้นอีกแล้วแต่ต้นกล้วยงามเลยต้นนี้ตายไปแล้ว อืมต้นอื่นก็งามเอางามเอา ให้เป็นไรครับ ก็เหลือเท่าไหนก็เอาเท่านั้นเนาะ เอาเท่าที่มันเหลือนี่แหละครับ ปลูกเท่าที่เหลือ อันไหน มันตายมันอะไรแล้วก็เอามาแซมใหม่ ทยอยมาแซม มาอะไร น้ำก็ลงไปเยอะแล้วนะ วันนั้นผมมานี่ ยังเดินไปไม่ได้เลยครับ นี่อันนี้เดินไปได้ละ เดี๋ยวพาไปดูครับ อืม ฟักทองก็ขึ้น โอ้ยลงเยอะแล้ว เนี่ยครับ อะไรที่มัน โอ้ เนี่ยครับ มันตายเนาะ ไม่ตายหรอกแต่แมงมันกินไง ผมก็ไม่เข้าใจทำไมแมงมันกินเนี่ยครับ เราก็ดูแลเท่าที่เราดูได้ อืม อันไหนอยู่เราก็เลี้ยง อันไหนตายเราก็เอามาปลูกแซมใหม่ครับ ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เหมือนกัน ก็ อาศัย อ่า พ่อแฟนนะครับ พ่อแฟนแม่แฟนบอกว่าทำอย่างนี้นะ ควรทำอย่างงู้นนะ อย่างนี้นะ ที่ผมไม่เดินเข้าไปไม่ใช่อะไรนะครับ ผม ใส่นี่ ขาสั้นมา ผมก็ไม่เดินอยากเดินลุยไป เพราะว่ามัน ยังไงอะ มันก็ติดขา มันคันอีก ก็รู้สึกดีทุกครั้งครับที่มาเห็นสวน คือ เราอยู่แต่ในเมืองอะ พออยู่แต่ในเมืองแล้วมัน มีแต่ฝุ่น มีแต่ควัน มีแต่ ยังไง มีแต่รถ มีแต่ลาอะไรอย่างเงี้ย พอเรามาเจออย่างเงี้ยครับ เราก็สูดบรรยากาศ สูด เขาเรียกอะไร ออกซิเจน เข้าปอดให้เยอะที่สุด ผมว่า มัน มัน มันโอเคไง การได้มาอยู่อย่างนี้สักวันหนึ่ง ได้มาพักมาผ่อน ได้มาอยู่กับธรรมชาติ ได้มาอยู่ในสวนนะ ในไร่อะไรอย่างเงี้ยครับ มาเดินดูมั่งอะไรมั่ง ถึงบางที ยังไงอะ จะทำบ้างไม่ทำบ้างอะไรเงี้ยครับ แต่อย่างน้อยเราก็ได้มาดูเนาะ อืม ผมว่าที่ ที่ดินตรงเนี้ย มันเหมาะแก่การปลูกกล้วยมากกว่านะ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะทุกคน ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่านะเนี่ย เหมาะแก่การปลูกกล้วยมากกว่า ครับ เดี๋ยวผมวนมาทางนี้นะ เนี่ยครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ากล้วยงามมากเลย กล้วยแล้วก็ไอเนี้ยมะละกอ ผมว่านะ ปลูกอย่างอื่นน่าจะไม่ค่อยได้กินละมั้ง ดูทรงนะ เนี่ยครับมะละกอออกลูกละ ตอนนั้นออกออกนิดเดียวเองลูก เนี่ยครับ ลูกละ เดี๋ยวก็ได้เก็บขายละ โอ้ยพริก เต็มเลย เดี๋ยวจะเก็บไปครับพริกวันนี้ เดี๋ยวมาเก็บนะพริก เต็มเลยครับนี่พริก เต็มเลย อืม เดี๋ยวผม เก็บพริกดีกว่า โอเค เดี๋ยวผมไปเอาถุงมาเก็บพริกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีตอนเสร็จเลย ก็ โอเคครับ ตอนนี้ก็ผมเก็บเสร็จแล้ว พอดีผมเอาเดินไปไว้แล้ว ก็เดี๋ยว ผมพาไปดู ร้อนครับที่ผมหยุดเก็บเพราะว่ามัน <laughs> ยุงมันเยอะครับ น่าจะเก็บได้นิดนึงนะเดี๋ยวพาไปดูนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นบ้านนะเป็นบ้านยาย บ้านปู่ บ้านลุง แต่ตอนนี้เขาตายกันไปหมดแล้ว ไม่มีใครอยู่ ผมก็เลยเข้ามาทำ ดีกว่าปล่อยที่ดินให้มันรกร้างครับ ที่มันสิบกว่าไร่อะ อืม ดีกว่าปล่อยให้มันรกร้างไป
วันนี้หนูอยู่แต่พี่ปีอยู่ค่ะ พี่ตาใช่ไหมเนี่ย
นี่ครับ อะไรเนี่ย ขนม
ได้เดี๋ยวหนูบอกให้ค่ะพี่ตาพี่ตาไป
นี่ครับก็ เก็บได้ประมาณนี้ นี่ พอดียุงมันเยอะครับ โอเคครับ ก็วันนี้ก็มีประมาณนี้